เคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมเอ่อบางคนถึงดูมีออร่าจังเลย ดูมีเสน่ห์ดึงดูด ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้หน้าตาสวยหล่อโดดเด่น หรือว่ารวยหรือเก่งอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
วันนี้นะคะเราเลยจะมาลองสำรวจหาคำตอบกันค่ะ เขาได้สรุป ห้า คุณลักษณะสำคัญของคนที่มีเสน่ห์เอาไว้
อ๋อครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นแท้ของมันจริง ๆ ว่ามาจากไหน ทำไมเขาถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเริ่มจากข้างในตัวเราเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ ประเด็นแรกที่ทางแหล่งข้อมูลเขาหยิบยกมาแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องการวางตัวที่เหมาะสม
การวางตัว
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ต้องย้ำนิดนึงว่ามันไม่ใช่การเสแสร้งหรือแบบว่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับ แต่มันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่ง
ศิลปะ
ครับ ศิลปะของการเข้าใจผู้คน รู้ว่าสถานการณ์ไหนควรทำอะไร ควรจะพูด หรือควรจะฟัง หรือบางทีก็ควรจะถอย เหมือนน้ำนะครับ ที่ปรับรูปร่างไปตามภาชนะได้ แต่เนื้อแท้ข้างในก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แต่ว่าบางทีการวางตัวออกเหมาะสมแบบนี้ มันก็อาจจะดูคล้ายๆ กับการแค่รักษามารยาทตามสังคมเฉยๆหรือเปล่าคะ หรือบางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่พยายามจะ control สถานการณ์หรือเปล่า
อ่าครับครับ
ไม่ทราบว่าทางแหล่งข้อมูลเขาให้ข้อสังเกตความแตกต่างตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ ว่าอะไรคือจุดที่บอกว่านี่มันมาจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก
จุดสำคัญที่เขาเน้นย้ำเลยนะครับ คือที่มาของพฤติกรรมนั้นๆ ครับ
ที่มา
ครับ การวางตัวที่ดีจริง ๆ ที่มาจากแก่นแท้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากความกลัวนะ
ไม่ใช่ความกลัว
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบ กลัวคนอื่นไม่ยอมรับ กลัวเสียเปรียบ กลัวดูไม่ดี อะไรแบบนั้น แต่ว่ามันเกิดจากความมั่นคงภายในตัวเราเองต่างหาก
ความมั่นคงภายใน
ใช่ครับ แล้วมันก็จะเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการเคารพผู้อื่นอย่างจริงใจ
อืม
ซึ่งการที่เราจะเคารพคนอื่นได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการที่เราเคารพ แล้วก็ยอมรับในคุณค่าของตัวเองได้ก่อน เพราะเรามั่นคงจากข้างในจริง ๆ แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพยายามกดคนอื่น หรือทำตัวเหนือกว่าเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ผลที่ตามมาก็คือบรรยากาศรอบๆ ตัวเรามันก็จะดูน่าไว้วางใจ ปลอดภัยทำให้คนอื่นเขารู้สึกสบายใจที่จะเข้ามาใกล้เรามากขึ้น
อ๋อ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเรามั่นคงข้างในแล้ว การแสดงออกภายนอกมันก็เปลี่ยนไปในทางที่จริงใจมากขึ้นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วนอกจากเรื่องการวางตัวเวลาอยู่กับคนอื่นแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลยังพูดถึงลักษณะเฉพาะตัวของคนมีเสน่ห์ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าตัวตนที่สงบนิ่ง แต่น่าค้นหา อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มันเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับ ลักษณะนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ความเงียบเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนพลังเงียบนะครับ ที่มาจากความนิ่ง ความมั่นคงภายในของเราเอง คล้ายๆกับเอ่อลองนึกภาพหนังสือดีๆ เล่มหนาๆสักเล่ม
ค่ะ
ที่ถึงแม้ปกอาจจะดูเรียบๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้ป่าวประกาศอะไร แต่พอเราเปิดอ่านข้างใน กลับเจอเนื้อหาที่มันลึกซึ้งน่าติดตามมาก
อืม นึกภาพออกค่ะ
ๆ คนลักษณะนี้เขาก็จะไม่โวยวาย ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรมากมาย แต่ว่าคำพูดหรือการกระทำของเขาเนี่ย มันจะมีน้ำหนัก เพราะมันผ่านการคิดการตกผลึกมาแล้วจริง ๆ ครับ
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าการจะสร้างพลังเงียบหรือความนิ่งแบบนั้นได้เนี่ยสิคะ มันต้องทำยังไงหรอคะ แค่นั่งสมาธิ หรือว่าพยายามคิดให้เยอะขึ้นหรือเปล่าคะ มันมีอะไรเชื่อมโยงกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมคะ
มีความเชื่อมโยงที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า ความสงบนิ่งแบบนี้นะครับ มันมักจะสัมพันธ์กับการที่เราจัดระเบียบตัวเองได้ดีในชีวิตประจำวัน
อ๋อ การจัดระเบียบตัวเอง
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา เรื่องอารมณ์ หรือการจัดการสิ่งต่างๆ รอบตัว คนที่ชีวิตเขาไม่วุ่นวายสับสนนะครับ รู้จักวางแผน ตรงต่อเวลา ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ดี คนแบบนี้มักจะแผ่พลังของความน่าเชื่อถือ ความสงบมั่นคงออกมาโดยธรรมชาติเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งไอ้สิ่งนี้นะครับภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเนี่ย มันกลบเกลื่อนไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ต่อให้เราแต่งตัวดูดีแค่ไหน แต่ถ้าชีวิตจริง ๆ มันยุ่งเหยิงจัดการอะไรไม่ได้ นัดหมายผิดพลาดตลอดเวลา แบบนี้มันก็ฟ้องความไม่เป็นระบบข้างในออกมาอยู่ดีแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าความมีระเบียบในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง ที่มันสะท้อนออกมาเป็นความนิ่ง ความน่าเชื่อถือภายนอก
ใช่เลยครับ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับประเด็นถัดไปที่แหล่งข้อมูลพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ เรื่องการดูแลตัวเองคือการให้เกียรติตัวเอง เพราะการจะดูแลตัวเองได้ดี มันก็ต้องการวินัยต้องการการจัดระเบียบ พอสมควรเลย
ถูกต้องครับ เชื่อมกันพอดีเป๊ะเลย การดูแลตัวเองในที่นี้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามภายนอก หรือการต้องใช้ของแพงๆเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่มันคือวินัยและความใส่ใจที่เรามีต่อตัวเองในทุกๆมิติเลย ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม
ถูกมิติเลย
ครับ การที่เราเลือกกินอาหารดีๆ นอนให้พอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือว่าดูแลสุขภาพจิตใจของเราเองเนี่ย มันคือการแสดงออกอย่างหนึ่ง ว่าเราเชื่อว่าตัวเราเองมีค่าพอที่จะได้รับการดูแลที่ดี
อืม
ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันมันส่งสัญญาณบางอย่างออกไปถึงคนรอบข้างด้วยนะครับ
แต่ในชีวิตจริงอะค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องรอง หรือบางทีก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยไปนิดนึง โดยเฉพาะเวลาที่ชีวิตมันวุ่นวายมากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าแหล่งข้อมูลเขามองเรื่องนี้ยังไงคะว่าทำไมการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง มันถึงส่งผลต่อออร่าหรือเสน่ห์ของเราได้ขนาดนั้น
ครับ แหล่งข้อมูลมองว่าการที่เราละเลยตัวเองเนี่ย มันมักจะมีรากมาจากปัญหาข้างในใจเราเองครับ
ปัญหาในใจ
อาจจะเป็นความรู้สึกด้อยค่า ความรู้สึกไม่รักตัวเอง หรือแม้แต่พฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่ง ที่เราชอบบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำจนสุดท้ายก็ไม่ได้ดูแลตัวเองจริง ๆ สักที
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นบ่อย
เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจึงไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยเลยครับ แต่มันคือความรับผิดชอบพื้นฐานที่เรามีต่อตัวเองนะ
ความรับผิดชอบพื้นฐาน
ครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆก่อนก็ได้ เช่น แค่ดื่มน้ำให้เพียงพอ ล้างหน้าให้สะอาด จัดข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือแม้แต่ลองฝึกยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก
อ๋อ เริ่มง่าย ๆ ได้เลย
อ่าใช่ครับ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ พอเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆ เสริมสร้างความรู้สึกดีๆ และก็สร้างวินัยจากข้างในขึ้นมาเองครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยออร่าหรือว่าเสน่ห์ที่แท้จริงตามแนวคิดนี้นะคะ มันก็ไม่ได้มาจากหน้าตาหรือว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นหลักเลย
ครับผม
แต่มันเป็นการผสมผสานกันของหลายอย่างเลย ทั้งการวางตัวอย่างเข้าใจ การมีตัวตนที่สงบนิ่งน่าค้นหา ซึ่งอันนี้ก็เกิดจากความมั่นคงและการจัดระเบียบภายในของเราเอง
อืม
ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะเราเห็นคุณค่าแล้วก็เคารพในตัวเอง ทั้งหมดนี้คือล้วนมีจุดเริ่มต้นจากโลกภายในของเราเองจริง
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนดูเหมือนกันนะว่า จริง ๆ แล้วเสน่ห์ที่มันยั่งยืนนะครับ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามสร้างขึ้นมา เพื่อไปโชว์ให้คนอื่นเห็นนะ
ๆ ค่ะ
แต่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ฉายออกมาเองตามธรรมชาติ เมื่อเราได้หันกลับมาใส่ใจ มาจัดระเบียบแล้วก็ดูแลโลกภายในของเราอย่างแท้จริงแล้ว
อืม จริงค่ะ
ก็น่าลองพิจารณากันดูนะครับว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆที่เราอาจจะเริ่มทำกับตัวเองตั้งแต่วันนี้ มันจะค่อยๆ สร้างออร่าที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของเราเองในอนาคตได้ยังไงบ้างนะครับ